เอาสบายดีพี่น้องทุกคนเนาะมื้อนี้ได้ถึงมามันวันนัดหมายแล้วพี่น้องเดี๋ยวลุงแซมจะไปบ้านลับแลหรือว่าบ้านลึกลับ บอนลุงแซมว่าจะไปนะ เพราะมื้อนี้ได้ออกบ้านแล้วฝนตก ฝนตกก็ได้ไปเพราะว่าได้นัดนัดกับเขาเจ้าแล้วพี่น้องเขามาหาเอาแล้วจะได้พาพี่น้องไปบ้านลับแลหรือว่าบ้านลึกลับ ที่ว่าบ้านที่ว่าบ่มี ทางรถทางลาบ่มีทางรถทางคนย่าง บ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาบ่มีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ อยู่นำมันจะอยู่เขาเจ้าจะอยู่นำ อาศัย เรียมน้ำโขง นี่น้ำโขงน้ำคลองนี่เป็น เป็นน้ำสายหลักที่เขาเอาเจ้าอาศัยอยู่อาศัย ห้าปูห้าป่าค่ายแด อาศัยห้า ห้าป่าค่ายแล้วก็อาศัยน้ำคลองเป็น น้ำอยู่น้ำใช้พี่น้อง ลุงแซมก็ออกบ้านมาแปดโมง จะได้ผ่านเป็นบ้านเป็นบ้านไป เอาพี่น้องลุงแซมกำลังเดินทางรถเขาเจ้ามาส่งไปนำครอบครัวเขาเจ้าพี่น้อง ครอบครัวเขาเจ้าจะไปยามบ้าน ลับแลพุ่นละ สามสี่ห้าคน จะขี่เรือไปนำกันพุ่นละมื้อนี้เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งหนทาง ที่จะไปบ้านลับแลตอนนี้ก็หนทางก็ดีอยู่พี่น้องมันก็ได้แยกออกไปอยู่แล้วก็ไปลงน้ำ ไปลงน้ำคลองพุ่น ขี่รถไปลงน้ำคลองพุ่นแล้วก็ขี่เรือต่อไป พุ่นเนี่ยซ้ำออกจากที่กา มัน สี่ห้าชั่วโมงเลยพี่น้องขึ้นจากน้ำคลองไป จะไปลงออกจาก เมืองปากลายไปจะไปลงบ้านม่วง บ้านม่วงลงน้ำบ้านติดแม่น้ำคลองเลย จะไปลงโตบอน กองเขื่อนเขาสร้างเขื่อนใหม่อยู่ เขื่อนน้ำคลอง ไชยบุรีเขื่อนใหม่พี่น้อง จะได้เห็นสัก พาพี่น้องไปเบิ่งเขาเฮ็ดเขื่อนพร้อม สร้างเขื่อนพร้อมเขาได้ไล่บนได้แล้วได้ฮอต ใกล้แล้วแล้วบ่ เอาผู้ใดเข้ามาชมคลิปลุงแซมกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงแซมเนาะเพื่อว่าได้เบิ่งได้มาเบิ่งวิถีชีวิตของบ้านลับแลหรือว่าบ้านลึกลับที่ลุงแซมจะไปจะอยากให้พี่น้องมาเฮ็ดนำกันหลายผู้หลายคนเบิ่งนำกันว่าชีวิตประจำวันชีวิตแต่ละมื้อแต่เป็นเขาเฮ็ดแนวใดเขาอยู่แนวใดมันจะเป็นบ้านคือบ้านเฮานี่บ่มันจะเป็นแนวใดลุงแซมก็เห็นจักเทื่อจะหาว่าอีจะหาว่าอีไปนี่นะอยากเห็นอยากเห็นบ้านที่ว่าบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปาเขาใช้หยังกันใช้ไฟแบบใดอยากลุงแซมอยากไปเห็นแล้วอยากพาพี่น้องไปเบิ่งมื้อนี้ก็สิออกบ้านมาก็สิได้ขึ้นเรือไปหมดมื้อพู้นน่ะเที่ยฮอดพุ่นก็สิ สามสี่โมงพอดีฮอดบ้านบ่อนลุงแซมจะไปลงรถแล้วก็จะขี่เรือไปฮอดบ้านเขาเจ้าเลยเพราะบ้านเขาเจ้ามันติดน้ำโขงเตรียมอาหารการกินไปหลายอย่างมีเบียร์แด่อาหารการกินไปพร้อมไปกินปีใหม่อยู่บ้านลับแลพุ่นละเข้ากินปีใหม่เฮ็ดแบบใดเนาะมีเบียร์พร้อมอาหารสามสี่ห้าหลังอาหารการกินพร้อมจะผ่านไปหลายบ้านพี่น้องพอจะฮอดไปดงน้ำคลองขี่เรือลงเรือก็ได้ผ่านหลายบ้านหลายเมืองนี่คือบ้านบ้านน้ำลินผ่านบ้านน้ำลินผ่านสองสามบ้านมื้อนี้จะเป็นมื้อปีใหม่ลาวพระพระลงมื้อนี้พี่น้องอยู่ละอยู่ลาวจะเป็นมื้อนี้เป็นมื้อเริ่มวันที่สิบสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกเอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ช่วยติดตามลุงแซมด้วยเนาะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อว่าให้หลายผู้หลายคนได้เห็นกันบ้านลับแลบ้านลึกลับที่ลุงแซมจะไปมันจะเป็นแนวใดลุงแซมก็บ่เห็นจักเทื่อเข้ามาหลายผู้หลายคนมาคอมเมนต์ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแนวใด ใกล้จะฮอดทางแยกลงไปน้ำคลองแล้วพี่น้อง จากนี้ไปลุงแซมจะแยกไปทางไฟขั้ว ไฟขั้วจะลงไปน้ำคลอง ทางแยกไฟขั้วนี่เป็นทางเขาเฮ็ดเขื่อนใหม่แล้วเขาเฮ็ดเป็นทางใหม่ เขาจะเฮ็ดเขื่อนทางไปเขื่อนเขาค้นเครื่องค้น วัตถุสิ่งของไปเฮ็ดเขื่อน ไปทางนี้จะเป็น ไปไชยบุรี ลุงแซมจะไปทางนี้ทางขั้วพี่ ทางนี้จะทางเส้นนี้มันจะดีก็เฮ็ดใหม่ เฮ็ดกับ รอบทางพี่น้องรอบหนทางจะไป ลุงแซมจะกำลังเดินทางจะไปบ้านลึกลับ พี่น้อง ไปนำกันสี่ห้าคน เขาเจ้าจะไป ยามบ้านเขา ลุงแซมก็พอดีมีโอกาสดีได้ได้มาพ้องเขา เพราะว่าเขาเอาเหือมาฮับเอาเลย กันบ่มีเหือมาฮับเอาก็บ่มีเหืออีไปดอกเพราะเหือพี่น้องเขามาฮับเอา โดนเรียนไหวขนาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินหยังดอกมีแต่เสียงลม หนทางตัดใหม่ทางหนทางเข้า ค้นเครื่องค้นของไปเฮ็ดเขื่อนพี่น้องทางเส้นนี้ ทางก็จะแคบเด้ แต่มันเป็นทางดีเขากำลังค้นเครื่องค้นของไปเฮ็ดเขื่อนมื้อนี้พี่น้อง จะเห็นเขื่อนเขาสร้างใหม่ตอนนั้นลุงแซมก็มาแล้ว บางคนก็บ่ได้เห็นเนาะ บางคนก็บ่เห็นบางคนก็จะเห็น มื้อนี้จะได้เห็นเขื่อนใหม่ ออกจากเขื่อนใหม่ไปบ้านลึกลับหรือว่าบ้านลับแลก็สิ จักชั่วโมงก็บ่ฮู้พี่น้องลุงแซมจะได้ตั้งโมงตั้งเวลาไป มีฮอดจักโมง จะไปขี่ไปขึ้นเรือไปลงเรืออยู่ก้องเขื่อนเลย กองมันเขาสร้างเขื่อนนั่นแหละ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะฮอด โฮมเขตเขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนแล้ว พี่น้องเบิ่งวิว หนทางใหม่หนทางไปเขื่อน สองข้างทางก็จะมีวิวงามขนาด โอ้ฝนตกหลายนี่นะ น้ำท่วมข้างหน้าเบิด นะพี่น้องบอลไปบอลเป็นภูผาพุ่นละ พูดนะจะไป ก็บ่ได้ไกลมาแป๊บหนึงมันก็ฮอดแล้ว จะเป็น ผ้าพี่น้อง ตอนนี้จะฮอดเขตเขาสร้างเขื่อนแล้ว เขต เป็น ส่วนหลายก็เป็นจีนนั่นแหละพี่น้อง อยู่หลาย จะเป็น ที่พักของคนงานสร้างเขื่อน ตามแนวทาง โอ้ จะเป็นเออนี่ฟากโขนก็เป็นน้ำคลองแล้ว อันนี้จะแม่น เขาสร้างบ้านพักยังแม่นี่นะ เป็นบ้านพักคอนโดมันยังแม่นี่นะ เห็นแล้วพี่น้องเห็นเคนเขาเจ้าเห็นสร้างเขื่อนแล้ว เห็นน้ำคลองแล้ว เราจะยังไปลงได้จ้ะ เราจะลงไป ท่าเรือแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดท่าเรือแล้ว นี่จะแม่นบ้านพี่น้องเขาเจ้า มาอยู่นำแคมเขื่อนติดเขื่อนเขามีไร่มีนาเฮ็ดแล้วก็อยู่พี่เลยเขาสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่พี่เลยพี่น้อง ฮอดน้ำคลองแล้วพี่น้องจะฮอด ลงน้ำคลองแล้ว เป็นน้ำคลองแล้วเด้เนาะเหือมาฮับเอาอยู่ไสเหือมาฮับเอา ทำได้ เงียบ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดน้ำคลองเรียบร้อยแล้วจะได้เอาเครื่องลงก่อนพี่น้อง ลงทางไปฮอดสุดๆพุ่นนะ เครื่องมันนี่ลงก่อน บ่ฮอดเฮ็ดตี้ฮู้อันมาฮับนะ โอ้ยนอกหน้าเฮ็ดหน้าวายเว้ย จังได้คุมเสีย เอาเครื่องลงก่อน ค่อยว่ากันไหม นี่
อ่า ไปโทรหาเขากันดู
นี่มัน เขตท่าเรือ นี่มันเขต ท่าเรือจะขึ้นไปพี่น้องลงแซมมาครั้งหนึ่งแล้วมานี้นะหนึ่งแล้ว นี่จะขึ้นแต่นี้ไปอันนี้มัน เข้ามา แนวเอาขึ้นมัน มันสำปะหลังเขานี่แหละแนวขึ้นมันเข้ารถมาใส่นี่แล้วเอา เอาเอา มันมาแต่ฟากน้ำพ่นมาค่ายแล้วก็เอาขึ้นเหือนี้เอาขึ้นอันนี้นี้ อันนี้ลุงแซมจะ เหือข้ามหับเอา โอ้น้ำแห้งไล่มาสุดนี้มันน้ำแห้งไล่ มันจะไปหุ่นลุงแซมจะขึ้นไปหุ่น ทุนจะแม่นเขาสร้างเขื่อนพี่น้อง เขาสร้างเขื่อน นี่ เขาเฮ็ดเขื่อน จะได้ไปก้องเขื่อนนะพี่น้องมื้อนี้นะเข้าไปก้องเขื่อนนั่นแหละรอเหือเข้ามาหับบอกก่อนอย่างบ่ฮอดเทื่อ เขากำลังมาติอยู่ จะได้เอาเครื่องนี่ลงก่อน เอาเครื่องเอาข้องลงก่อน แล้วก็ ค่อยอีไปบ้านลึกลับเอาคลิปนี้ก็โจก่อนแล้ว พี่น้องเนาะ โจคลิปแต่เพียงเท่านี้กัน พบกันคลิปใหม่คลิปต่อๆไป